ถ้าไม่ปิดนี่ไม่ไปแล้ว
รู้ไหมไอ้เหี้ย
ไม่เปิดอากาศแล้วแม่ง
ค้างกันเนี่ยเหี้ยแกเนี่ยเขาบอก
เอาเขียนเลย ไม่เปิดหรอไม่
ถ้ามันลงไม่ลง
เขียน
เฮ้ยมีปากกาต้องวางมาเขียนได้ไหม
นำเสียงตรงกลาง
เขียน เขียน
ไม่มี
กระเป๋าน่ะโอ้ยอย่าโกง กระเป๋ามึงอ่ะ
ก็เขียนไม่ได้
จุไปเที่ยว
ได้เธออะไรผู้ชายรูปริมตามเนี่ยเหี้ย
เอาไปดูเล่นตอนกูเซ็งๆอย่างนี้
เฮ้ยเดี๋ยว ข้างในตอนนี้ข้างนอกเป็นปูนด้วยปูนแล้วเปิด
เฮ้ยแบบบรรยากาศ
ไม่เปิดไว้ตะโกน
มึงไม่บรรยากาศอีกมุมหนึ่ง
ดี
เดาไง
กูหรือหยอ
เอ้าไอ้เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
ไฟมันเป็นที่รันมาเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ย
เอาไงไอ้
กูมุดก่อนไม่เปิด
ฮะ
จะเปิดไม่เปิดเปิดนะ
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อไหร่กลับจะหมดวะ
มันทำอยู่เรื่อยๆมัน
มันทำอยู่เรื่อยมันทำอยู่เรื่อย
กูว่ากลิ่นมันเริ่มเปลี่ยนแล้วมึง
ที่กิน
เรียเหงื่ออะไรเหี้ย
มึง
เหม็นเปรี้ยวไอ้คนกูตัวแล้ว
ไว้ โคตรอยู่นิ่งๆ
เหี้ย โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มีแผนมึงนี่ที่แปลกใช่ไหมถ้าลีคามันก็ตกแล้วมึง
เขาบอกป้าโอ๋ว่าป้าโอ๋ เอ้าป้าโอ๋ไม่ด่านะมึง
เขาไม่เรื่องเหี้ยมึงเคยเรียนเรื่องเด็กนก
ป้าโอ๋ไม่ด่านะมึง
โอเค
เออ แล้วผมจะไปโบกพาลงมาให้บอกป้าโอ๋เลย
ตลกด้วยบ้าลงแล้วอ่ะ
เออลองดูหาว่าโหดูนะ
ไม่เอาเหี้ยมันเสี่ยงตาย
ว่าไว้ตีนะมึงจะเสี่ยงตาย
บอก
เออไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย
มึงจะตายแค่นี้เออ
ตี้เอาค้อนมาใช่ไหม
เอ
เราไม่แหกประตูนะ
อ คืนกูหายแล้ว
แหกประตูเอาขึ้นเอาขึ้น แหกประตูใหม่ลูกเอาขึ้นหาย
หายมาแล้ว
โอ้ยมันไม่มีขึ้นวะเอาเปิดที่นี่แหละให้
โอ้โห
ยอมมากครับ เฮ้ยเขียนดิวะเขียนเฮ้ยมึงระวังนะเฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ
ครูอาจารย์นะครับ
อะไรบารมีอะไรวะเขียนดิ เฮ้ยอ่ะ
ไม่มี
ชื่ออะไรอ่ะ
จะยื่นลงไป
มันเขียนว่าอะไรบารมีอะไร
บารมี
เสียงมาแล้ว
ข้างล่างครับ
ปิดปิดปิด
เล่รื่องเยี่ยมลืมค่ะ
เปิด
นี่เสียงเหมือนครู
ดิ
เย็ดแม่ลิฟกูค้าง
ถ้ามึงเปิดอ่ะมึงจะเห็นแบบ Mission Impossible ตอนมันเลื่อนลงข้างล่าง
ไอคนนึงบอกให้เปิดคนนึงบอกให้ปิดเนี่ยกูหลอกเอง
ตอนมันเลื่อนลงมึงจะเห็นแบบ
เฮ้ย
โอ้ย
มันน่าสนุกกับมัมมี่ไหมมึง
เออว่ะมามี่
แต่มันไม่เสียวอ่ะ
มามี่แม่งลง
โอ้ย
นั่นแหละแหวงมึนอ่ะ
มัมมี่มีร้อนด้วยนะมึง
มัมมี่มีถอยหลังด้วย
มามี่แบบมามี่หายใจออกเลือดออกอ่ะมามี่มีอากาศ
มัมมี่ มัมมี่ไม่แน่ มัมมี่ไม่แน่
เนี่ยร้อนแล้วมึงกูว่าจะกินผล
ร้อนหน่อย
มัมมี่
อะไรเงี้ย
ไอ้โจ
ไอ้เหี้ยอะไร
ไอ้โจ
ใจร้อน
มัมมี่
ดูมุมกล้องหน่อย
เออลุง
เฮ้ยพวกมึงสงสารน้องเขาไหมน่ะมึงดูหน้าเขา
เฮ้ยกู
หน้าตีหมดละเหี้ย
พวกเราแม่งเหี้ย
ไม่เป็น บ้าหรือเปล่า
ไอ้บอยก่อนรีบทางรีบพักมึงมาเฮีย
หน้าภูมิเฮ้ยเตอร์เรียนกับใครต่อ
เฮ้ยดีโด้เดี๋ยวไอ้สัตว์มันจะได้ลง
ไม่เรียนไม่ได้ใครสักคน
ไม่รอ ว่ามันไม่ได้เรียนแล้วแหละ
เฮ้ย
เราไม่เก็บล้อ
การงานนี้อ่ะทำกี่ล้อการงานไม่มาทักน้องเขา
ดีโด้
เฮ้ยอย่า
ไม่อยากเรียนการงานมาค้างอีกรอบแล้วกัน
อันตรายนะมึง
แต่เงียบดิ
เย็นก็
ถ้าเขาไปช่วย
กูค้างอยู่แล้ว
พี่เหยา
ถ้าเขา
ฮัลโหล
วิยาวไปเจอไปช่วยนิรันดร์มาแบบนี้
ค้างว่ะ
อย่าบอกว่าโอ้ยเว้ยบอก
ท็อปซีเคท็อปซีเค
อาจารย์วัชรินตังใครโดนอ่ะ
อย่าบอกว่าโอ้ยอย่าบอกว่า
วิ่งไปตามอาจารย์วัชรินดิ
อย่าบอก
วัชรินคนเดียวเลยนะ
ว่าท็อปซีเค
คนเดียวเลยนะ
ถ้าหาไม่เจอไม่ต้องพูดกับใครเลยนะเว้ยใครถามอะไรไม่ต้องตอบ
แถมสองห้ามบอกเจ๊ผงนะมึง เอล้อไปช่วยชีวิตไอ้เหี้ย
ใครใครคนนึงใจสั่งรู้เลยไหมไปบอก
นี่มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวแต่งก่อนให้ฟังอีกใช้หลัก
หนึ่งเป็น
แม่ง
มันจะจบก่อน
ออกแต่ก่อนสดไอ้เหี้ย
ก่อนซอย ตื่นระบม
ไอ้เติ้ลคิดถึงพ่อ
ถ่ายรูปดีกว่า
เมื่อกี้กูถ่ายวิดีโออะ
กูออกพร้อมกันนะเว้ย เป็นไรได้จำหน้าไม่ได้มึงถอยหลังออกอ่ะวิ่งไปเร็วๆเลย
ออกไป
ปิดหน้าเหมือนแบบใครอ่ะ
เบียร์ถ่ายจนแม่ง lift เปิดเลย
ไป เกมมึงเกี่ยวมึง
เหมือน มึงไปข่มขืนใครมาแล้วมึง
ตัว
จะมาเปิดดูแล้วมันลงบ้างไหมวะ
คือบอกไม่หรอก
จะมัดเปิดดูแล้ว lift มันลงบ้างไหม
เฮ้ยถ้าลงมันต้องรู้สึกนะมึง
lift มันกระเถิบไปบ้างไหมลองแง้ม
ลองไม่มีความรู้สึกเลยอ่ะเฮ้ยมึง
เฮ้ยมึงจะรู้สึกตอนเตี่ยวท้องตอนที่เล่นได้ไหมไปดิ
มอส ไม่ เอ้ยเออไม่ต่อเดี๋ยวไป
เฟสนะไอ้ชันว่ะ ไม่แยกต่อเลย มาลองแหกดูดิ
ไม่ชอบ
ร้อง
เยอะ
ไม่ออกไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เขาบอกวิวสวย
เดี๋ยว
หมูล็อกไปหมูล็อกหมูล็อกหมูล็อกมานิ่งหมูล็อกมานิ่งไม่ทำมนไม่หรอก
มีจะบอกไอ้ล็อกแม่งหน้านิ่ง เลยช็อตนะ
ก็ทำเตี่ยเหี้ยอะไรวะขึ้นไปนั่น
โอ้เท่าเดิมเลยเหี้ย
เขาเชื่อมเลยอ่ะ
เฮ้ยลงมาหน่อยลงมาหน่อยเหี้ย
ไม่ต้องมานิ่งว่ะ
ลงบารมี
กูอยากเขียน
นี่เล่านี่ละ
กูจะเอาอาร์ต
ไม่มี
ติดไว้
เออ
เขียนไว้
กูไม่อยากมาเหี้ย
กูวางนะโทรดิโทรดิ
สนุกไหมรีบค้างอ่ะ
บารมีนี่มันเจ้าของลิฟต์เลยวะ
เปิดไปเรื่องนี้เป็นอวกาศไป ใช่เนี่ย
จานแม่มอ่ะ
กูละ
ใช่แต่คือถ้าเกิดเขาดิ่งลงเขานั่นเลยเดี๋ยว
มันขึ้นนะมันไม่ได้ลงมันขึ้นนะเลย มันขึ้นนะ
เฮ้ยหมายถึงแหม่มกันแหม่มกาญจนาหรือเปล่า
เขามาซ่อมอ่ะ
ฟอสฟอสฟอส
ความมั่นใจของกูนะ
แหม่มกาญจนานะ
ถ้ามันค้างชั้นปกติ
มึงลองโดดลงไปดิ
ถ้าบอกแหม่มแหม่มก่อนจะลงเหรอ
มันจะเสียพ่อใช่ไหม เฮ้ยไม่รู้อ่ะแกเดี๋ยวมันจะเปิด
ไม่บอกแม่ไม่บอกหรอก
เดี๋ยวมันมี
ออกใช่ไหมแต่ตอนนี้
บอกกูเรียนดิ
อะไรนะเข้าไปโทร12นะ
โรงเรียนเนี่ยโรงเรียนบอกหมดอ่ะ
ยังโม้ไอ้
โอ้ไอ้สกูสามขา
เฮ้ย
เฮีย
อีกแล้ว
บอกจากกระพง
ก่อนแกจะเดินถึงไอ้เหี้ย
ลงหัวไปลงหัวลงหัวบอกทำมึงเด้อบอกไม่ได้เองเด้อ
แม่งเพื่อน จักรยาน
ให้กูตดแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ตรงผมแม่งสอน อย่าขยับอย่าขยับเดี๋ยวนี้มันตก
ปล่อยพวก
lift ตกก็ดีนะมึงแย่ออกไป
พ่อมันจะตกลงมึงจะไปตก
นั่นแค่ชั้นเดียวเองนะเดียว
ไอ้มอสสปริง
มันจะ
มึงคุยฮะชั้นอื่นแม่งไม่ตกเลย
ตกมิชั้นใต้ดินไอ้เหี้ย
พ่อมันจะตกไปชั้น
จีนะมึงไอ้เหี้ยชั้นหนึ่งมันไม่จอดเนี่ย
แม่งค้างชั้นนี้ กูว่ามันลงมันตีในเหี้ยมันจะปล่อยเราค้างก่อนสักพักแล้วมันค่อยมา
โทรหาอาจารย์จ้อยอีกทีไหม